ก็ขอสวัสดีกันนะคะ สวัสดีกันอีกเช่นเคยนะคะ พ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องน้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมช่อง YouTube ของน้องนาตยาแม่วาสนานะคะ เจอกันกับสองสาวของเราอีกแล้วนะคะ สาวห่วงยางกับนางงามสายกินนะคะ วันนี้คุณแม่ก็จัดใหญ่จัดเต็มให้เลยนะคะ <laughs> ช่วงเช้านะคะ คุณแม่ก็จะป้อนอาหารให้ประมาณนี้นะคะ ให้เขากินกินให้หมดหมดแล้วคุณแม่ก็จะได้ทำความสะอาดนะคะ ใบหมายมาก็ สักพักคุณแม่ก็จะหยุดการให้อาหารให้เขานะคะ ให้เขากินให้อิ่มนะคะ ช่วงเช้า กินอิ่มแล้วพอสักพักเขาก็จะง่วงกันนะคะ สองสาวของเรา สองสาวของพ่อพ่อแม่แม่นะคะ อุ๊ยวันนี้ไม่กอดห่วงยางกิน กลัวกินไม่ทันนะคะ ดูนาตยาเอามากองไว้ฝั่งนี้นะคะ <laughs> กลัวกินไม่ทันแม่วาสนา นาตยาจ๋า ไหนสวัสดีคุณพ่อคุณแม่หน่อยลูก สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี หน่อยลูก ไหนนาตยาสวัสดีค่ะสวยๆลูก สวัสดีค่ะ นาตยาทันอยู่หรอกลูกมีตั้งเยอะนี่แล้วอีกตั้งรถ กระบะครึ่งกระบะเลย เอาเร็วๆสวัสดีค่ะก่อนกลัวกินไม่ทันแม่วาสนานะคะ ดูดึงมากองไว้นะคะ <laughs> เอาเร็วๆเร็วๆสวัสดีค่ะสวยๆลูกสวัสดีค่ะสวยๆเร็ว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 ๆไหนสวัสดีค่ะก่อนลูกไหนสวัสดีค่ะ เสียงหวานด้วยลูก จ้า สวัสดีค่ะ ค่ะในอ้อนพ่อพ่อแม่แม่ก่อนเร็วอ้อนก่อนไหนกวักมือเรียกพ่อพ่อแม่แม่เข้ามาชมหนูหน่อยกวักมือพ่อพ่อจ๋าแม่แม่จ๋า ไหนเรียกดิกวักมือด้วยลูกพ่อพ่อจ๋าแม่แม่จ๋ามาหาหนูหน่อยค่ะ เป็นการอ้อนของน้องนาตยานะคะ ส่วนแม่วาสนาของเรานะคะ กินอย่างเดียวเลย ไม่ได้สนใจใครเลยค่ะ กินอย่างเดียว <laughs> แม่วาสนาของเรากินอย่างเดียวเลย ไหนแม่วาสนาสวัสดีค่ะเป็นไหม ไหนแม่วาสนาสวัสดีค่ะเป็นไหมคะ <laughs> แม่วาสนาของเราก็เป็นช้างลากไม้นะคะ ไม่ได้ฝึกมานะคะ ไม่เหมือนนาตยาไหนสวัสดีค่ะหน่อย จะพูดกันไม่ค่อยจะฟังแบบฟังรู้เรื่องแต่บอกบอกไม่ค่อยได้นะคะ ไหนสวัสดีค่ะชูงวงสูงลูกชูงวงสูง วาสนาชูงวงสูง ชูงวงสูงหน่อยเก่ง <laughs> นาตยา อร่อยไหมหนูบอกบอกแม่บอกบอกแม่วาสนาชูงวงสูงแต่นาตยาชูงวงสูง <laughs> แซ่บบอหย่าแซ่บบอลูก แซ่บบอ อีหล่าบอกบอกแม่หน่อยเด้ออีหล่ากินหญ้าแซ่บบอ ดูทำหน้าละห้อยนะคะทำหน้าละห้อยหน้าสงสารสงสารเนี้ยหน้าตาแบบสงสารนะคะพ่อแม่ดูนะคะทำหน้าละห้อย ก็อยู่กันอีกเช่นเคยนะคะ กับสองสาวคุณแม่ ควานแล้วก็สองสาวน้องหมาน้องแมวอยู่กันอีกเช่นเคยพรุ่งนี้น้องกวางน่าจะหยุดนะคะพรุ่งนี้ลูกๆหยุดคุณแม่ก็ มีเพื่อนๆหน่อย <laughs> หนูถามกันนะคะ ถามกัน <laughs> อิ่มเริ่มจะอิ่มกันแล้วนะคะ ดูดูท่าคุณแม่กินนะคะ ยืนสบายเลยพิงพิงตอไม้กินสบายเลย แม่ก็โยนหญ้าให้หอบใหญ่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเขาให้เขาอิ่ม อิ่มเซตนี้ก็จะหยุดให้เขาทานก่อนนะคะเพราะว่าต้องให้เขาทานให้เป็นเวลาต้องฝึกให้เขากินเป็นเวลานะคะ ถ้าเขากินเยอะอาจจะช่วงนี้ไม่ได้ทำงานนะคะบางทีน้ำน้ำหนักตัวเขาอาจมาลงที่ขาได้นะคะ เราก็ต้องดูแลสุขภาพเขาไปด้วยนะคะ ก็ให้เขาได้กินอิ่ม ได้นอนเต็มที่นะคะ ในช่วงที่เขาไม่ได้ทำงานนะคะ ช้างตกงานเราก็สู้กันให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้นะคะเพราะว่าก็จะไม่ขนกลับบ้านเหมือนเหมือน บางเหมือนเชือกอื่นนะคะเราก็จะสู้สู้ให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปนะคะเพราะว่าถ้ากลับไปที่บ้านก็ อาจจะไม่มีอาหารให้ทานนะคะเพราะว่าเราก็ไม่มีที่ปลูกหญ้า <laughs> ไม่ได้ปลูกหญ้าสำรองไว้นะคะ อยู่ที่นี่ก็พอได้หา ถ้ามีถ้าฝนลงมาหรือว่า เขายังไม่เกตพวก เขายังไม่ได้ทำก่อสร้างอะไรที่ว่างเปล่าก็อาจจะมีต้นหญ้า พอให้ เกิดให้สาวๆของเราได้ทานนี่ก็ไปเจอที่ป่าอ้อยนะคะก็ได้ขอคุณลุงคุณลุงก็อนุญาตให้เราตัดได้นะคะ ก็ไปซื้ออ้อยคุณลุงประจำด้วย แซบบอ อีหลาแซบบอ อีหลาแซบบอคะ แซบบอคะ กินอร่อยเลยว้ายางรถไหนยางรถ ไหนยางรถไม่มาเอาเอาไม่เอามาอวดพ่อพ่อแม่แม่เลยอ่ะไหนอ่ะ โอ้ยห่วงกินมากกว่าใช่ไหมกลัวกินไม่ทันแม่วาสนาเช้าเช้าก็จะหิวจัดหน่อยนะคะ <laughs> จัดเต็มเลย กินให้หมดนะคะอย่าให้เป็นเศษขยะเยอะนะ กินกันให้หมดนะคะ โอ้ยยางรถเล็กก็ไม่หวั่นนะคะ นาตยาเล่นเล่นยางรถไม่สมตัวเองเลย นี่นี่เอาอะไรมานี่เอามาจากไหนอีกเนี่ย เล็กๆเนี่ยเอามาจากไหนเล่นไม่สมตัวเองเลย ดูดูดู โอ้แม่อยากแกล้งไม่ให้แม่แกล้งเหรอ โอ้ห่วงกินห่วงกินไม่แกล้งไม่แกล้งไม่แกล้งไม่ให้แม่แกล้งนะคะ จ้าเอาไม่แกล้งแม่ไม่แกล้งแม่ไม่แกล้งอ่ะปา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 กินกินกินให้อิ่ม ถ้าเขาหิวเขาจะไม่ให้เราแกล้งนะคะ อ่ะกินให้อิ่มลูกกินให้อิ่มอ่ะอ่ะอ่ะ กลัวกลัวกินไม่ทันแม่วาสนานะคะ ถ้าเขาหิวก็จะประมาณนี้นะคะ จะไม่ให้เราเล่น จะไม่ค่อยให้เราไปเล่นด้วยนะคะ ยางเขาเขาจะห่วงไว้ ดูคุณแม่น่าจะอิ่มพอประมาณแล้วนี่ <laughs> ค่ะเริ่มจะอิ่มกันแล้วนะคะ ทานใกล้จะหมดแล้ว คุณแม่วาสนาก็ถอยออกแล้วนะคะ จากคุณแม่สายกินนะคะ รู้สึกว่าอิ่มมาก อิ่มแล้วถอยออกห่างเลยนะคะ นาตยาของเรายังเก็บกินอยู่นะคะ เหยียบทำไมล่ะลูกนาตยา เหยียบทำไมคะทำไมไม่เอาไปไว้กินลูก อันนี้เอามาห่วงไว้นะคะ ตรงที่คุณแม่วาสนาทานก็ใกล้หมดแล้วแล้วหนูเอามาเหยียบแล้วมันก็เดี๋ยวก็กินไม่อร่อยหรอกค่ะ เริ่มเล่นยางแล้ว <laughs> กินให้อิ่มกินให้อิ่มลูก เอาของตัวเองก็ทำไมไม่กินแล้วไปเอาของแม่วาสนาทำไมอ่ะ แม่แม่หันหน้ามาทางนี้หน่อยเร็ว อร่อยไหมคะนาตยาอร่อยไหม เรามาคุยกันนะคะ หลังจากที่อิ่มแล้วนะคะ เหลือไม่ค่อยเยอะแล้วนะคะ ไหนนาตยาอิ่มไหมคะ ไหนอิ่มไหมบอกแม่หน่อยอิ่มไหมคะ อิ่ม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 ค่ะอิ่มค่ะ เก่งมากนาตยาอิ่มแล้ว อิ่มแล้วเหรอไหนยางรถเล่นได้ยางอะยางรถเล่นได้ยางคะ จุ๊บจุ๊บอ่าจุ๊บจุ๊บพ่อพ่อแม่แม่เหรอ จุ๊บจุ๊บพ่อพ่อแม่แม่จุ๊บจุ๊บอยากมาจุ๊บแม่นะคะ อยากมาจุ๊บแม่อิ่มแล้ว <laughs> อิ่มแล้วอิ่มแล้วไหนทำไมไม่กินให้หมดล่ะคะดูคุณแม่นะคะ ดูคุณแม่อิ่มแล้วนะคะ ไปทำอะไรเนาะ อะไรมาเล่นกล้องแม่ทำไมดูดูนะคะ อยากเล่นกล้องด้วยนะคะ อยากเล่นกล้องกับพ่อพ่อแม่แม่นะคะไหนกวักมือเรียกพ่อพ่อแม่แม่หน่อยกวักมือหน่อยพ่อพ่อแม่แม่จ๋า รักนาตยาไหมดูนะคะ กวักกวักเรียกนะคะ ไหนไหนกวักมือสวยๆลูกกวักมือสวยๆว้าย นะชูงวงเรียกงวงเรียกจ้า จ้า ดูแม่วาสนา อิ่มแล้วเหรอแม่ แม่อิ่มแล้วเหรอคะ ก็เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆนะคะ ของครอบครัวของเรานะคะ ให้เขาได้กินอิ่ม แล้วก็มีความสุขนะคะ ในการเลี้ยงของเขาในแต่ละวันนะคะนะอิ่มแล้วเหรอ อิ่มแล้วค่ะ จับยางรถได้ <laughs> มามามุมอีกมุมนี้ทีนี้ อันนั้นคือมุมได้กินอันตัวนี้คือมุมความสุขใช่ไหมคะ มุมความสุขของหนูใช่ไหมคะ คุณแม่ก็ทำความสะอาดช่วงเช้าก็จะเก็บยางรถให้เขาไว้ประมาณนี้นะคะเขาก็จะนี่บอกคุณแม่นะคะ บอกคุณแม่ <laughs> อิ่มแล้วเหรอ อ๋อ อันนี้ของหนูจ้าของหนูหมดเลยใช่ไหมจ้าเดี๋ยวเราเล่นกันเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยมาเล่นช่วงบ่ายๆกันนะคะ ไม่ต้องมากวักมือเรียกแม่หรอกกวักมือเรียกนะคะ อ้าปากทำไมอ่ะอ้าปากทำไมหึ อ้า จะลิ้นเลยจะลิ้นเนี่ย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  น่ารักมาก ค่ะก็ขอขอบคุณนะคะพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องๆที่เข้าชมนะคะที่ให้กำลังแรงใจครอบครัวของเรานะคะช้างน้องนาตยาแม่วาสนานะคะยังไงก็อย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เช่นเดิมเช่นเคยนะคะแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปของครอบครัวของเรานะคะเล็กๆน้อยๆความสุขเล็กๆน้อยๆของเราในแต่ละวันนะคะนาตยาบ๊ายบายพ่อพ่อแม่แม่หน่อยลูก สวัสดีค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายยังไงบ๊ายบายเก่งมากค่ะขอบคุณมากค่ะ